ครับ เป็น พระตำหนักดอยตุง ครับ ครับครับครับเห็นตู้ เอ ที เอ็ม แล้วอาจารย์อยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนพระตำหนักดอยตุง สีสันแห่งดอยตุง เดี๋ยวขึ้นข้างบนไปดีกว่าดูดอกไม้ ครับอันนี้เป็นวิวโดยรอบ ดอยตุง สีสันแห่งดอยตุงสวย เดี๋ยวไปเสียตังค่ารถไป
โอ้ยเนี่ยสุขาอยู่นี่
สุขา เออทางนี้ดีกว่า
ไม่เสียตังค์ด้วย ฟรีด้วย
จำหน่ายบัตรอันนี้คือจำหน่ายบัตร ไปจำหน่ายบัตรก็เร็วไปเสียค่าบัตรก็เร็ว เสียบัตร เดี๋ยวขึ้นไปดูดอกไม้ดีกว่า อันนั้นเป็นพระตำหนักดอยตุงภาพโดยรอบ พระตำหนักดอยตุง จุดจำหน่ายบัตร บัตรเข้าชมไปดูดอกไม้สี่คน อันนี้เป็นจุดจำหน่ายบัตร นี่จำหน่ายบัตร อันนี้จะเป็นในส่วนของ ดอกไม้ดูดูสวยมากแค่ดอกไม้แค่นี้ดอกไม้ธรรมดาสวย อันนี้เป็นภาพโดยรอบนะฮะ หน่วยประชาสัมพันธ์จะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเข้าไปพระตำหนักดอยตุง ดูสวยงามสวยงามสวยงาม ก็จะเป็นตามนี่นะฮะดูสวยก็เป็นตามข้างในข้างไฟเข้าไปธรรมชาติดูสวย เป็นโดยรอบนะโดยรอบอันนี้จะเป็นโดยรอบให้ดู วิวโดยรอบ อันนี้เป็นที่จำหน่ายบัตร อันนี้เป็นที่จำหน่ายบัตร โอเค อันนี้เป็น สมเด็จย่า สมเด็จย่าท่านทรงมีรับสั่งว่าสวนแม่ฟ้าหลวงสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้มาเที่ยวได้ดูความสวยงามของต้นไม้ดอกไม้ ถ้าคนที่มาเหยียบย่ำหรือทำลายต้นไม้ ดอกไม้ใบไม้แม้แต่คนละเล็กคนละน้อย คนมาข้างหลังก็ยังไม่มีโอกาสได้ดูความสวยงามแห่งนี้ จุดจำหน่ายเอาอะไรครับ รออะไรอ่ะ ไป มาดิดูโปสเตอร์เขาบอกให้เดินดูดิ เราเขาดูบัตรดิเขาดูบัตร บัตรอันนี้บัตรเข้าชมนะฮะอันนี้
กินกาแฟก่อน
บัตรเข้าชม ดอยตุงขนาดดอยตุงบัตรเข้าชม จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะอันนี้บัตรดอยตุง
ตังมาไม่พอถามว่าพอไหมห้าร้อย
อันนี้เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ อันนี้มุมมุมสบายมุมสบายที่เป็นมุมกาแฟ อันนี้เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ หน่วยประชาสัมพันธ์ information กาแฟอันนี้หน่วยประชาสัมพันธ์เรา ก็เป็นที่ติดต่อสอบถาม แผนที่เดินท่องเที่ยว อันนี้เป็นแผนที่เดินท่องเที่ยวดอยตุงนะฮะ เป็นทั้งที่เดินท่องเที่ยวดอยตุง แล้วก็เป็นสถานที่ ให้สำหรับวันนี้รอบเข้านะครับ ประชาสัมพันธ์เป็นของสมเด็จย่าเรานะครับ อันนี้เป็นของสมเด็จย่า ที่เข้ามาเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ information อ่ะดูครับ มันแผนดอยเที่ยวดอยตุง เดี๋ยวกาแฟหามุมกินกาแฟก่อน นะอันนู้นจะเป็นข้างหน้า จำหน่ายห้าร้อยเมตรก็เดินเข้าไปข้างใน นี่เป็นมุมดอกไม้สวยๆงามๆ ก็คนก็มาเที่ยวเยอะนะคนมาเที่ยวเยอะ อันนี้เป็นมุมดอกไม้ เปิ้ลก็เดินไปผมจะได้ถ่ายอะไร เดินเดินชมไปนี่เป็นมุมดอกไม้ สวย
อันนู้นนี่
นะเข้าไปดิเข้าไปสวยงาม โน่นฮะสวยงามจากไปภาพโดยรวม ก็จะมีแต่พวกดอกไม้นะดอกไม้ก็ดูสวยงามดีโอ้โหนี่เป็น สวยงามจริงๆเลยดูดิ เป็นต้น ร้อยบาท ต้นฟักร้อยหกสิบกุหลาบหินโอ้สวยงามมาก ไม้อวบน้ำ สวยๆงามๆ ปะการังสายลุงโอ้สวย ปะการังสวยลุงสวยต้นไม้สวยงามดี ครับเป็นโดยรวม โดยรวมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อันนี้เป็น อันนี้ต้นอะไรเอ่ยต้นมะเขือการ์ตูน เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามะเขือการ์ตูนเป็นอย่างนี้เนี่ย มะเขือการ์ตูนเปิ้ล เปิ้ล มะเขือการ์ตูน นี่ของแท้น่ะ นี่
ถ่ายให้หน่อย
มะเขือการ์ตูนไง
เขาก็เคยเห็นแล้วล่ะ
เออ มะเขือการ์ตูน
ถ่ายดอกไม้ให้ด้วย เอาทีเดียวเลย
ใช่ เป็นมะเขือการ์ตูนไงเข้าไปเนี่ยเอากล้องนี่ถ่ายมีอันนี้อยู่ไปเลยนี่เป็นมะเขือการ์ตูน เนี่ยมะเขือการ์ตูนนะไม่เคยเห็นว่ามันสวยโอเคนะเดี๋ยวนะ จบก่อน